สวัสดีครับวิถีควาญชรามาอีกแล้วพี่น้อง พามากินหญ้าหญ้าขนมื้อนี้ มื้อนี้กินหญ้าขน ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่น้อง เปลี่ยนหญ้ากินไปเรื่อยๆจะไปกินหญ้าซ้ำซากเพิ่นบ่ค่อยกินให้ดอก อันนี้หญ้าขนอย่างงามเลยพี่น้อง บ่มาหลายมื้อแล้ว กินหญ้าขนวันนี้ อย่าฟังเตี้ยอย่าฟังฟังอย่าง ยืนโซโลฟังอย่าง พามากินหญ้ากับเฝ้ากินตัว เออหอบเอาหอบเอา เออเฝ้ากิน คำแล้วพี่น้อง หาโมงเป๊ะพอดีเลย หาโมงพอดี ว่าสิเฝ้ามากิน เฝ้าอิ่มให้เพิ่นหิวแห้งๆ ให้เพิ่นหิวแห้งๆยังสิพามากินคิดว่า บ่เป็นใจดอกพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็ตก <laughs> โอ้ยเนาะ แห้งมากคำคำฝนมันแห้งตาตกห้ำ ฝนก็ตก ตกเรื่อยๆพี่น้อง ตื่นเช้ามาลิ้นแซะๆโอ้ยจะว่าแนวใดฝนก็ได้ ขึ้นจากตกก็ตก ตกดีพี่น้อง แถวพัทยานี่ ฝนตกดีอยู่ ฝนตกดี ถือว่า อุดมสมบูรณ์ แถวนี้อุดมสมบูรณ์ดี ฝนก็ตกดีพี่น้อง แต่ก่อนเคยเคยมา แถว เขาแม่แก้วแถวบ่อวินโอ้ตกดี พี่น้องบ่มียาม ร้อนยามหนาว ยามหนาวพอแต่ หนาวได้แป๊บหนึ่ง หยุดหนาวแล้ว ตกเลยฝน <laughs> แสดงว่าดี สิเป็นคล้ายๆภาคใต้แหละวะนี่ แล้วแต่อยากตกยามใด ถือว่าดีพี่น้องอุดมสมบูรณ์ หญ้าก็งอกงาม สร้างมาได้กินอิ่มหนำสำราญ บ่ได้อึดได้อยาก พอกินได้ยายเอ้ย สิพากลับกลับเราได้คันมันคันฝนมาแห้งกว่านี้สิกลับ คนสิเปียก คนสิหนาว ถ้าสร้างนี่บ่หูหนาวได้สร้างสร้างแห้งตามักแล้วเย็นเย็น ฝนตกแห้งมักแล้วสร้าง คนนี่หนาวแล้วคน เสือกันฝนกับบ่ได้เอามาน้ำมัน พอกินลาพอกิน เสียงเขียดหน่อยห้องแซวเลย กินไปลากินไป พามากินซุมือพี่น้องกินซุมือเลยบ่ได้เว้นดอก เลี้ยงสร้างครับเลี้ยงสร้าง คนเลี้ยงสร้าง ต้องพามาเลี้ยง บ่ได้ผูกจ้องไว้หลัก บางคนไปเลี้ยงสร้าง แต่ว่าไปผูกจ้องไว้ อันนั้นว่ามันเลี้ยงดอกนั่น แน่แน่อย่าเล่นดินเด้อ เออหอบเอายาน คันเล่นดินนั่น มันสิไปใกล้บ่ได้บ่ได้พี่น้องคนนั่นไปใกล้บ่ได้ ขี้คนแล้วสิติดคนน่ะ วี่หูพึบพับพึบพับ เปียกเบิดแล้วคน ขี้ถึกขี้คน เล่นก็เล่นต่างตัว เพิ่น เพิ่นที่ยำยำยำให้เป็น อ่อนอุลัวบาดนี้เพิ่นก็สิลูดขึ้นเป้าแล้วมัน คนเป็นยางไปใกล้บ่ได้แล้ว เพิ่นผิวดีนี่เพิ่นสปาโคน <laughs> พี่น้อง มักสปาโคนตัว ยายเตี้ยนี่ ข้างหลังก็ยังมี ทรายเต็มอยู่ ล่างแล้วก็คือเก่าแล้วพี่น้อง ไปหมองใดก็เล่นหมองหัน ไปเล่นหมองใดเล่นหมองหันละ เพิ่นมักแห้งแนวเพิ่นมักเนาะ ให้เพิ่นมักไปให้เพิ่นเล่นคันเพิ่นมัก อย่าไปห้ามเพิ่น คันเฮาขี่บ่ได้เฮาก็ ย่างเอาเอิ้นเอา เอิ้นย่างเอา <laughs> เท่านั้นแล้วพี่น้อง ผู้ใดสิไปล้างให้น้ำน้ำก็บ่มี <laughs> บ่ได้ขี่เพิ่นดอก คันเพิ่นเล่นโคลน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับเด้อขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่าน ทุกครอบครัว ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บยาได้ความไข้ยามี ขอให้มีโชคมีลาภตลอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ <coughs> เมื่อคิดสิ่งใดก็ขอได้สมดังปรารถนาทุกประการคิดเงินให้เงินไหลคองคิดทองไหลทองไหลมา ไหลมาเทมาบ่ขาดสายคือสายน้ำพระแม่คงคาบ่มีเหือดแห้งให้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ความสุขกายสบายใจ ปฏิบัติ สิ่งที่ดีที่ชอบ ขอให้มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบังเกิดแก่ทุกท่านทุกคน ด้วยเทอญ สา